ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
มาครับคนดู วันนี้ผมมาพร้อมกับ ID ลูกเพจ8 ID รวม ID ผมเป็น9 ID นะครับคนดูนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะบอกว่าจัดชุดใหญ่ได้ปะวะไม่ได้เพราะมันมีแบบ ทั้งชุดเล็กทั้งชุดใหญ่วันนี้เขาเรียกว่าชุดกลาง มาดูกันว่าวันนี้จะได้109ส่งท้ายไปกันกี่ตัว นะครับมาครับเอาใจช่วยกันด้วยครับผมทุกๆ ID เลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูกัน นะครับฝากกดไลค์ ฝากกด sub ให้ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ผมด้วยช่องรองผมนะตอนนี้ 40,000 กว่า sub แล้วกดให้เป็น 50,000 กดให้เป็น100,000เอาโล่แสน sub เนี่ยมาตั้งไว้ข้างหลังอีก1โล่หน่อยอีกอย่างหนึ่งเลยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ID ที่ให้เรามาเปิดในวันนี้ด้วยนะครับผมนะมาครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปมาเลยเริ่มจาก ID ผม ID แรก ID ผมจะมีลั่นอยู่2อันนะจะมีลั่นแพ็ค UTODS แล้วก็เปิดแพ็ค 3,000 นะครับก็คือลุ้น107ถึง109เนี่ย2ใบ มาครับลั่นเลย ลั่นเลย เดี๋ยวจะเสียเวลาเกินไปจบจบรู้เรื่อง หวานเจี๊ยบโบเยว ธงมาก่อน RW เรามากันต่อครับอันนี้คือการันตีเหมือนเดิมนะครับ การันตี109กดครับเฮีย กดครับเฮีย เชื่อผมปะ ตั้งแต่เข้าสัปดาห์ U2DS มา ID Call Me Daddy X Dan 5ผมยังไม่ได้แตะ109เลยวันแรกที่ผมเปิด คลิป ลองไปดูคลิปที่ผมเปิดในช่องหลักก็ได้ ล่าเฮียโดเมสซี่ฟานไดเอ็มบัปเป้วันแรก 60,000 กว่า point 173 ใบ ในวันนั้นนะ173 ใบมาวันเนี้ย172ไปกันต่อเลยครับ ID ต่อไป ID ของลีโอนี่ครับสกายสกาย อันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เจ้าของ ID อยากได้โยเกเรส ดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้า มา จัดไปครับ สวีเดน สวีเดน ใครเห็นก็ว่าใช่สวีเดนมันก็สวีเดนจริงๆนะแล้วดูครับ ประเด็นคือ มันมีแค่นี้อ่ะ กับไอหาที่ผมเปิดได้อ่ะ รอบนี้แหละสวีเดน รอบนี้แหละสวีเดนชี้ตัง ไป สเปน CM เฟรดี้ คือเอาจริงๆมัน109แต่มันไม่ใช่ตัวที่เจ้าของ ID คาดหวังไว้เว้ย เฟรดี้ครับแต่อย่างน้อยมัน109จงจำไว้อย่างน้อยมัน109มากันต่อ ชี้ตังเมอีกครั้งครับ จัดมา แล้วไปกันต่อเลยครับที่ ID ต่อไป ID ของเต้ยครับหมูปิ้งนะครับ ลั่นแพ็ค 5,000 ในหน้าไฮไลท์อันนี้แล้วก็แพ็คสเต็ปครับ ID นี้ขอแค่เป็น109รับไปเลย1แบงค์แดงแล้วมาต่อที่ใบนี้ครับ10 ทีไปเลย จัดไปครับขอแค่วอล์กDKR DKR โอ้โห เฮีย แต่ยังดีที่มีรองท้องจำไว้ เปิดยังไงก็ไม่เจ๊งแล้วครับเพราะเรามีรองท้องแล้ว จัดไป เยอรมัน ST นี่ไงล่ะ มึงอีกแล้วสินะ แฮร์รี่เคน เป็นไงล่ะลองนึกภาพนะทุกคนเปิด 5,000 ไม่บล็อกแล้วเปิดแล้วมาได้ตัวเนี้ยลองคิดภาพดู มึงจะหน้ามืดขนาดไหนชีวิตมึงจะหมองหม่นขนาดไหนคนดูผมไม่รู้นะอะผมถามอย่างนี้เลยว่าคนที่กำลังดูคลิปเปิดแพ็คผมอยู่เนี่ยมีใครที่ลั่น 5,000 ไปแล้วแบบไม่บล็อกแล้วเปิดมาได้ตัว105ไปแล้ว สภาพคุณเป็นยังไงบ้างแล้วผมถามอีกคำหนึ่งว่าคุณเคยแบบ ดูไลฟ์ผมไหมนะตอนผมเปิดสดแล้วคุณบอกว่า 5,000 point ได้500 ล้านไม่คุ้มเลยแหลม เนี่ยแล้วสมมติว่าคุณมาเปิดปุ๊บแล้วคุณได้แค่100 ล้านเนี่ย 5,000 point อ่ะ คุณรู้สึกยังไง เนี่ยลองคิดสภาพดูเปิดไม่ walk อ่ะน้ำตาแตกอ่ะ เจ้าของไอดีบอกเปิดแพ็คนี้ด้วย จัดไปเลยครับ เต้ย จัดให้เลยครับเต้ย จัดไป แม็กทอม108ขยับอีกนิดนึงขยับอีกนิดนึง มาใบนี้แหละใบนี้แหละใบนี้แหละ นิดนึงนิดนึง ไป ธงดีๆมาก่อน เนี่ย เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณ ID ของเต้ยมากครับผมและไปกันต่อเลยครับที่ ID ต่อไปนั่นก็คือ ID ของตอเต่าเหมือนกันครับ ID ของตาล ตาลนะจ๊ะ 5,000 point ครับ ID ของตาล จัดไป ลั่นปัด ไปครับ โอเคขอแค่ walk ก่อนเราไม่โลภมากเราขอแค่ walk จะอะไรก็แล้วแต่ขอแค่ walk ลองท้องแต่มันร้อนท้องยังไงไม่รู้อ่ะคนดู ไปครับ กด ย่า ย่า รอด ขอบคุณ ID ของตาลมากนะครับผมไปกันต่อเลยที่ ID ต่อไป ID ของเจม กดครับ เหมือนเดิมนะเราไม่โลภเราขอแค่ walk ไป ถ้าจำไม่ผิดมันตัว107ใช่ไหมใช่ปะ ได้ปะวะได้แหละน่าจะได้แหละ รู้เรื่องอยู่ ไปครับ คิมมิดมันมีแต่107ป่ะ โอเค คิมมิดก็107 900เลยเหรอ1,500 ล้านนะไม่แย่ครับ ของเจม และไปกันต่อเลยครับเฮียที่ ID ต่อไป ID ของก๊อตครับ ก๊อตเทพพิทักษ์ จัดมา1แพ็ค2แพ็ค 10,000 point แล้วก็ อันนี้ ถ้าเราจะไล่นะ ผมมองว่าเราเริ่มจากแพ็คนี้ก่อนเลย มาครับก๊อต IMT 5,000 7,000 และ 3,000 point เหมือนเดิมขอแค่มีรองท้องวอล์กมาก่อนจัดไป ได้ลุ้น ใครวะ นึกไม่ออกโอ้ลาบีออด ลาบีออด ไม่แย่นะ700 ล้านนะ ไปกันต่อ
สวัสดีครับ จากนิสิตมหาวิทยาลัยมหิดลปี 8
ปี8มึงเรียนเอาอะไรนั่นน่ะเพื่อน ไป อย่าตรงก็พอ นั่นไง รู้เรื่อง รู้เรื่อง ใบนี้ ทีละ10เหมือนกันเนาะ มันต้องทีละ10ว่ะ ผมว่ามันวันนี้ทีละ10มันมาดีไง ที10ทีละ10จัดไป ย่า อังกฤษได้ลุ้น ดีแคนไลท์ ดีแคนไลท์ แพงเป้าวะ แพงเป้าวะ ขอข้างในมี107เหอะ ยาวไม่ได้107แต่เอา108ไปเลย มาดิ มาดิ ลั่นๆกันไป 4,000 ล้านเข้าไปแล้ว ไอ้หยา โคตรเกิด มาต่อได้ไหมตอนนี้เปิดชิวละเปิดชิวละ เปิดชิว สบายใจเฉิบอ่ะ ฮ่า สบายใจเลยไหมล่ะกู ไม่จงจำไว้มันคือใบสังเวยเราสังเวยใบขายไม่ได้ได้107มา และใบนี้ครับใบขายได้ เราจะเอา109จำไว้ จำไว้ใบเนี้ย มันคือใบแจ้งเกิดของเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรซัดเลยแล้วกันครับ ไม่ตรงครับ108อยากโดนตรงเลทว่ะ อยากโดนตรงเลทอ่ะอยากโดนตรงเลทอ่ะขอตรงนี้ได้ไหม ฮ่า แล้วไปกันต่อครับที่ ID ต่อไปนั่นก็คือ ID ของ Tish Boy นี่ครับ THC ID นี้เลยครับคนดู 3,000 กับ 5,000 2 อันครับจัด 5,000 ก่อนเลยครับ จัด 5,000 ก่อนเลย เอาให้เด็กมันดู เอาให้เด็กมันดู107 หรือ 106เนี่ยจำไม่ได้ เรียบร้อย400 ล้านครับ มันก็400 ล้านไหมล่ะมันตรงเลทไหมแล้วมันตรงเลทหรือเปล่าเฮ้อ ถามหน่อยแล้วตรงเลทไหมก็ไม่ตรงเลทนี่ทำไมอ่ะ ไปทีเผลอไง ทีเผลอไง
55,000 M ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้ชื่ออะไรนะดีไหม ตัวนี้ดีเป้าอยากตรงเลทอ่ะอยากตรงเลทอ่ะเข้าใจป่ะตรงเลทตรงไหนครับมึงตาบอดหรือไงครับไอ้พิกเซล กูก็ไม่แปลกหรอก ที่มึงมองเขาไม่ออกว่าเขาไม่รักอ่ะ อุ้ย ทุกทีครับพูดแรงไปครับขอโทษครับแม่งขนาดมองการง่ายๆ105 ถึง 109กูเปิดได้107จะบอกกูตรงเลท ไอ้ชิบหายไปกันต่อไปกันต่อ ไปครับ ID ของทีช ไปที่ ID ต่อไปกันเลยครับไปเลยไปเร็วเลยครับไปเร็วเลย ID ของมิกอาโน จัดมาครับ อันนี้ ให้เปิด 7,000 ครับจัดไปครับ บราซิลโอ้โหอีบาเนสไอชิบหาย มาต่อครับมาต่อครับมาต่อมาต่อ วันนี้เราจะไม่ได้เห็นแบบ ตัวตึงๆหน่อยหรอวะ ฮะไป บาโคล่า มัน108หรือ109วะ108แต่จำได้ว่าแพง แต่จำได้ว่าแพงใช่ไหม จำได้ว่าแพง ก็รวม 2,800 ล้านของมิกและไปที่ ID สุดท้ายส่งท้ายของวันนี้เลย ID นี้ครับผม บาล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 าบลีบอย003ไม่เอา อุ้ยโอ้โหผมได้เปิด2ใบ โปรตุเกส LB 109ใช่ป่าวะ10 แพ็ค อย่างที่บอกผมไม่โลภมากเลยครับ EA ขอแค่วอลให้ผมข้างในคุณจะเอาตัวอะไรให้ผมก็ได้ขอแค่วอลก่อนนะ รู้เรื่องนะ เปิดมา8 ID ID นี้ ID ที่9เปิดแพ็ค10 ครั้งไป7 ครั้งเพราะมันมีรวมไปดู ID ผมครั้งแรกผมไม่ได้เปิดวอล์กทุก ID 10 แพ็คสรุปมันจะ เอายังไงกับบอยดีวะ ไม่อยากเอาเป็น case study ให้ได้ดู อย่านะ ขอร้องเลยอันนี้อย่าขอร้องจริงๆขอร้องจริงๆอย่า ทุกคนก็คงจะหวังรู้คิดนะว่าในใจผมอย่าอะไรคงรู้คงเดาทางผมออก อย่าขอร้องขอร้องแหละ โอเค อย่างน้อยมันไม่105 100M ผมหวังแค่เมื่ออย่างเท่านั้นเลยเมื่อกี้ ผมหวังแค่ให้มันไม่105แล้ว 100M เว้ย เพราะไม่งั้นมันจะเป็นแม่ง case study แล้วเป็นแบบก่อนส่งท้ายอ่ะเกือบละ 5,000 point 100M อ่ะยังดีที่มันได้ 300M ครับก็ให้มองว่ามันดีแล้วกัน และสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับบอย ขอบคุณทั้ง8 ID ในวันนี้ด้วยนะครับผมนะที่ให้ผมมาเปิดด้วยนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับผมนะก็ถ้าไม่มีทุกๆ ID เจ้าของ ID ทุกท่านก็คงไม่ได้มีคลิปให้เราได้ดูสนุกๆในวันนี้นะครับก็นั่นแหละแรกๆได้ลุ้นหลังๆพอได้แล้วมันเอาบอยยับเลยมันเอาเจ้าเนเวสมาล่อแล้วหลังจากนั้นมันก็ล่อบอยต่อแบบช้อนแล้วเตะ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 แล้วช้อนแล้วเตะเตะเตะอีกรอบล้มมันก็เตะอยู่กับพื้น นะครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณของทุกไอดีมากๆเลยครับส่วนคนที่ดูจนจะจบแล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์และยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่อง laemsing Live ช่องรองผมด้วยนะครับผมนะก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆและขอบพระคุณเจ้าของไอดีทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.